หัวเดียวทำกิน งบ 100,000 เสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้อง มาครับทักทายกันก่อนอื่นสวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี มีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สโอ้ยสโลแกนยาวเถอะเสี่ย อ้าวทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้จัดกระบะทำกินให้นะครับ เป็นวีโก้ปี 06 หัวเดียวนะครับ เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฝันสร้างอาชีพเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนี่งบเงินสด 100,000 นิดๆนะครับพี่น้องเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับแม็กยางพ่อใส่ได้นะครับผมภายในเป็นกระจกมือหมุนนะครับผมเครื่อง 2.5 นะครับสตาร์ทจึงเดียวติด นี่ เลขไมล์ 220,000 โลนะครับผมรถสวยบางเดิมนะครับผมอีหยังมันกระพริบของมันโอ้ผู้ใดไปตีไฟเดียวไว้กระจกมือหมุน นะครับกระจกมือหมุนงามๆนะครับข้างนงข้างในก็ตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อนะครับเขาก็เรียนงานมานะครับเอาแบ่งปันกันไปไปสั่งเนื้อสั่งตัวได้เบาะหนังพร้อมนะครับขัดซี่เดิมๆนะครับขัดซี่เดิมเลย สวยงามเล่มเอกสารครบพร้อมโอนกระบะไลเนอร์นะครับพอใส่ได้เอาไปใส่คอกเตี้ยเสมอหลังเก๋งนะครับผมท้ายเดิมดากเดิม นี่ งามๆนี่กำลังขนทองอยู่เลยนี่ทองเต็มหลังรถเลยนะครับผู้ใดมากินเข่าหลังรถเสี่ยยะบุนี่ โอ้ยกินเข่ากับว่าเอาไปทิ้งพี่น้องนะครับเดี๋ยวมดกับมาขึ้นรถข่อยอ้าว สวยงามปี 006 นะครับเอารถล็อกนะครับผมเอามาเบิ้งห้องเครื่อง รถเดิมรถสวยนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะจากก้าน้ำมันเครื่อง ควันไม่พุ่งนะครับ ไม่พุ่งไม่ไหลน้ำมันไม่มีเยิ้มเครื่องดีเกียร์ดี มาฟังเสียงนี่ มาเบิ่งฟังพี่ นี่ เดี๋ยวเหยียบคงเหยียบคาดเดี๋ยวเบิ้งนี่บ่มีออดบ่มีแอด น้องเบิ้ง นี่อันนี้คาด คาด เบรก บ่มีดัง นี่คันเร่ง โอ้ยเครื่องดีเกียร์ดีบอกแล้วนี่ใส่เกียร์1 2 3 4 5 6เกียร์ถอย1 2 3 4 5 6เกียร์ถอย นี่มาเบิ่งมือกล่องมาเบิ่งไกลๆนี่ นะครับหลังคงหลังคากระดำนิดนึงนะครับตามการใส่งานพี่น้องครับอันไหนดีก็ว่าดีอันไหนว่าบ่ดีก็ว่าบ่ดีนะครับแบ่งปันกันไป นิดเดียวแสนนิดเดียว 129,000 บาท ราคาแบ่งปัน สอบถามราคาเพิ่มเติมได้คุยกับเสี่ยยะได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเสี่ยจัดให้คันนี้แบ่งปันกันไป พี่น้องทางร้อยเอ็ดเอามาขายให้หรอกวะ ช่วยเพิ่นซื้อไว้นะครับ พี่น้องเป็นการกุศลละพี่น้องเอ้ยเสี่ยยะกับใจดีกำไรเล็กน้อยกับพ่ออยู่พ่ออยากแล้วสิไปเอาด้วยจังได้นะครับเคว่าขายรถดีๆให้พี่น้อง FC ของเสี่ยยะเอาไปใส่งาน แล้วเพิ่นเอาไปต่อเนื้อต่อโตสร้างฝันสร้างอาชีพ มีเงินมีทองมีรายได้เลี้ยงจุนเจือครอบครัวอันนี้แหละความภาคภูมิใจของเสี่ยยะเด้นี่แหละดีใจมองพี่แหละเอ้ามาเป็นกำลังใจเสี่ยยะนะครับ งบเงินสด 129,000 บาท เล่มเอกสารครบพร้อมโอน เป็นกำลังใจกันคอมเมนต์บอกเลย โคตรสุด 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 เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ กดแชร์ไปด้วยพี่น้อง FC จ๋าแก้ว